ชาแนล วันนี้จะมาเล่นเกมนะครับ ฟีฟาย นะครับผม ซึ่งไม่ใช่ ฟีฟาย Max นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครใหม่นะครับผม ลีออนนั่นเองนะ นี่ผมก็แต่งชุดไปแล้วนะครับผม เท่มากเลย นีออนของเรา โอเคนะ กิจกรรมนะครับผมก็มาดูกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นบาสก่อนเลยนะครับ เล่นบาส ล็อกอิน เล่น1เกมรับ5ลูกนะ เล่น3เกมเล่นรับ7เล่น5เกมรับ9นะครับ โอ้สุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวมาเล่นกันเลยนะ ให้เราชุดเข้าวงนี้ให้ได้นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยเมื่อชุดไปป๊าบเรียบร้อย มันก็ไม่ได้ยากนะครับ โอเคนะ เอาเข้าไปแล้ว1 2อีกลูกนึงลูกสุดท้าย ป๊าบ เอ้า ไม่เข้านะครับผมโอ้เสียดายจัง ได้ไปรับคูปองโกโรยอนไปนะครับรับภารกิจรายวัน โอ้ ได้ทั้ง3ชิ้น คิดดู เราก็ไปเล่นกันเลยนะ ทอนหนึ่ง หนึ่ง ป๊าบ ไม่มีหนึ่งใส่มีอะไรให้รับก่อน แต่งตัวในจังหกมีตั้งเยอะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมารีวิวชุดนะครับ รีวิวชุด รีวิว skin ปืนนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้มีมากมายนะครับผม ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ในคลิปหน้านะ โอเค คลิปนี้เราไปลองเล่นเกมหมวดไหนดี เอา 4v4 แบบใหม่แล้วกันนะ แดงชำระบาปนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยโอเค เริ่ม ผมไม่ซื้อเป็นปืนพกนะ หาดจิ๋วนะ <laughs> ไม่ล้มไปหนึ่ง
First blood.
ไม่รอดครับผมคิดว่านะ ซึ่งมันก็มาเยอะเกินไปนะ ผมก็เอาไม่อยู่นะ ผมก็เลยตายไปในคลิปนี้ ตอนนี้เพื่อนเรากำลังช่วยของเราอยู่ ช่วยก็ช่วยไม่ได้เลย เดี๋ยวพอให้มันตายไปตัวหนึ่ง คือว่ากำจัดไปตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมาต่อเกมที่2กันเลย ผมได้ซื้อเป็นปืนใหม่นะครับผม AN94 นะผมก็ซื้อไป นะครับ AN94 ของเรา ซึ่งคราวนี้ผมจะไม่แพ้ให้ได้ ครับ แต่พอเล่นจบเกมผมจะไปบอกว่าทักษะของเจ้าตัวใหม่มันชื่ออะไร มันคืออะไรลีออนนีออนนะ ไม่รอด
First blood. Double kill.
ไม่รอดนะ เกมนี้ผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะทุกคน แพ้ไปอย่างราบคาบเลย เกมต่อมาผมจะซื้อเป็นXM8 นะครับผม ซึ่งผมก็เหลือเฟือที่จะซื้อไอวอลกับชุดกดกับหมวกนะครับ แม่งผิวอย่างดำนะครับทุกคน ผิวโคตรดำ ครับต่อมา ซึ่งเกมที่2ผมไม่ได้เล่นนะ ผมก็ขออภัยด้วยนะเพราะผมให้น้องผมเล่นนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง ผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
มีกาแฟป่ะเนี่ย
มาดิ
First blood.
ดันไปเพื่อนดันไปดันไป
เก็บกินกันเลยละ
ดันไปเลยดันไป
ดีแหละ
เอา
Double kill.
ตอนนี้เหมือนผมรู้สึกว่าเพื่อนผมตายนะ เพื่อนเป็นคนฆ่าผมเพื่อนผม มันกำลังจะตามขึ้นไป ผมเจอมันแบบผมก็ไม่รอดเพราะผมโดนดัก ผมก็ได้ตายไปในเกมนี้ และเกมก็ได้จบลงไปเพราะผมแพ้กับเพื่อน แล้วผมก็ลองอีกเกมหนึ่ง เกมที่ผมต้องไม่แพ้ให้ได้ครับทุกคน โอเคครับลุยเลย เพราะเกมเมื่อกี้ผมแพ้ไปใช่ไหมทีนี้ผมจะไม่แพ้นะ เจอแล้ว เกมนี้ผมจะเอาให้ชนะให้ได้ แล้วพวกผมก็เจอไป ผมก็โดนหลังเข้า
อันนี้คันงานมีคนหนุ่ม
เออ อันนี้ฟังก่อนขั้นแขวอยู่ขั้นขา ขาก็ไม่มีไม่ได้อยากมันจะมาบนเถาดอก
First blood.
ทำคนเดียว
ไม่รอด
Kill.
และเกมแรกผมก็ไม่รอดนะเพราะผมถูกฆ่า
ฮะ ตายสอง
ตายสอง
เดี๋ยว เออได้ยินข่าว
รถแข่ง
รถแข่ง
ที่หน้าบ้านก็ล่าง
มอไซค์ดิ ตามก็ยัง
มอไซค์ก็มอไซค์
และเกมที่สองผมก็มาเล่นอีก
ท่าทีด้วยดิไม่ไปโรงพยาบาล
ตายค่าที่
จะทุ่มเหรอ
โอ้วัน เขาทำแล้ว เขาทุบนี่นะ
เขาไปผูกแขนให้ดาว
นั่นละระยะนั่นละ
รัฐบาลไปต้องฆ่าใส่ฆ่าเลยเหรอ
เนี่ยผมก็เห็นเหมือนคนมาดักยิง ฝั่งนั้น
First blood.
ทุกคนก็รอดไม่ได้ แล้วเพื่อนก็โดนระเบิดใส่ผม ต้องจับไปได้ตัวหนึ่ง ตอนนี้เหลืออีก2ตัว ผมไม่ยอมแพ้พยายามที่จะดันไปแต่ว่า
ไม่เข้าท่า
Double kill.
ชนะไปเลยตานี้นะครับผม โอเคนะ ตาที่สองผมก็ได้ซึ่งเป็นปืน AK นะผม AK นะ AK เพื่อนคนนี้ใจดีให้ลูกซองผมแล้วก็ให้กระสุนมาด้วย
โจมีน้ำมันจากขายบ่
พอดี
น้ำมันจาก
น้ำมันจักร
ครับ
มีคนละ10 บาท
คนละจังบาท
ไปดูกันเลย
เอาขายถึงมั้ง
มาจากไหน
มาดิมาดิ
น้ำมันจักร
ผมมาเลยผมมาเลย
แหลม เดี๋ยวรออยู่นู่นเดี๋ยวเอาให้
ดิไม่ชักยา
จากคน
First blood.
จากเจ้าการเจ้ากินตอนนั้นได้
ตอนนี้เพื่อนกำลังมุ่งหน้าไปด้านหน้าแล้วผมต้อง
ใช่
ลงไปด้านล่างนะ
เจ้าเล่นเกมไหมโจ
คนก็ดูเอง
แต่ไม่งั้นผมอาจจะตายได้เลย
เจ้าเล่นเกมไหม มันอยู่กันสองคนเด็ก ไม่แดงไปใส่ ไปที่ไหนหา
ไม่รอดเลย ต่อมาผมก็ได้
เหมือนกันฝรั่ง
ซื้อปืนไม่ทัน
เออ
จริงๆเกมนี้ผมซื้อปืนไม่ทันนะครับ
เพิ่งทำอะไร
ส่วนเพื่อนผมก็โดนยิง
รถอัดเฟียง
ไม่ใช่เน็ตแลกหรือเน็ตหลุดสักอย่างก็ได้ตายไป
แต่รถอัดเฟียง นี่อะไรเจ้าเนี่ย
เอาอันน้ำปลาร้าสองขวด
เกมนี้ผมก็ได้ตายไป แล้วเพื่อนผมก็จะฆ่ามัน ตอนนี้เลยคนเดียว ผมก็ไม่ย่อท้อ ตอนนี้พวกผมออกตามล่าอีกคนนึง
ดี
ผมก็เห็นมันแล้ว
โอ้
แต่มันก็หายไป ไม่รู้ไปไหนนะครับ
แต่ที่ว่าหา
หายไปเลยนะ
แต่ที่หาอยู่หันหรอ หาอยู่หันหรอแล้วบอกไว้
หาอย่างเดียว
เออ เอาผู้ใดซื้อเราชี้ไว้นี่
อยากแล้วบ่ได้ลืมบ่แล้วซีกันเลย
ผู้ใดซื้อเราชี้ไว้นี่โต๊ะแตกเลย
แกบ่ได้กับกินเลย
พี่โจ้
มันมาแล้ว
ผู้ใดมาซื้อน้ำปลาเมื่อกี้
ตาย ไม่รู้ ชุดก็ใส่เหมือนกัน
เดี๋ยวพวกเขาลืมหมดแล้วก็สิมาเอา
เออ
เกมที่3ผมได้ซื้อลูกซองไปซองควง ผมก็เหลือเงินอยู่ 3,200 ไม่รู้จะซื้ออะไร ก็ขอเป็น เราซื้อปืนชาร์จคู่ไปเลย แล้วผมกับเพื่อนผมก็ออกตามล่าพวกมัน ผมก็โดนมันยิงเจ็บมาก มันไม่ได้ยิงคืนในสักเม็ด
First blood.
เชี่ยติดไอ้วอ เชี่ยโอ้โหติดไอ้วอ ไม่น่าเลยติดไอ้วอได้ไงเนี่ย คือมันติดไอ้วอนะคนต้องเข้าใจนะผมติดไอ้วอ เรียบร้อยแล้วเกมนี้พวกมันก็ชนะไปเลยที่สุด ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างก็ได้แค่ตาย นั่งดูเพื่อน โอ้โห ไม่ติดอันดับเลยนะติดอันดับสุดท้ายเลยนะแพ้ คือเรียกว่าแพ้เลยนะครับคลิปนี้ มันจะแพ้กับแพ้ไม่ชนะเลย นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของลีออนกันเลยนะครับก่อนต้องรับกิจกรรมก่อนผมทำกิจกรรม เอาไว้นะครับ โอเคเราไปดูเลยว่าสักคำคืออะไร นะครับ skin ติดตัวนะครับฟื้นฟูEP 10 หน่วยนะครับ 10 หน่วยหลังสิ้นสุดการต่อสู้ ซื้อทักษะไป 2 ทักษะ นะครับ เดี๋ยวเรามาโหลดดูนะโอเคได้ทักษะมา ใช้งาน เซนไป ลอยนี่ โหโคตรเท่ นี่ชุดบาสสุดยอดเลยนะครับ โอเคเรามาเล่นกิจกรรมกัน มันมีอยู่4มันก็จะไปเล่น สี่ นี่สู้กัน ได้สู้กัน ลุกมาปั๊บ แล้วเพิ่มมาอีก5ต่อมา เล่นอีกได้3 1 2 3 1 1กล่อง 1ปั๊บกลับมาที่เดิม ชึบ กลับมาที่เดิม เล่นอีกทีปุ๊บ
อันนี้ติดรถ ติดรถนี่ขี่ออกติดรถทำความเท่
ไม่รู้ซื้ออะไรเลยซื้อตลาดไป โอ้ไม่ห้า โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและติดตามผมด้วยนะครับกดกระดิ่งนะ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ